ทองคำวันนี้นะระบบคำนวณแนวรับแนวต้านมาให้ใหม่นะครับ average point นะอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดจุดหกหก โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าเก้า สองศูนย์ อ้าวทำไมเราหลุดหรือเปล่า อืม หลุดไหมผมหลุดไหมฮะไม่ได้หลุดเนาะ ยังอยู่นะครับผมยังอยู่ใช่ไหมฮะ รบกวนตอบนิดนึงครับ อ๋ออยู่เนาะ โอเคครับไม่หลุดครับขอบคุณครับ มาที่แนวรับแนวต้านประจำวันกันใหม่นะครับ average point อยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดจุดหกหก นะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าเก้า สองพันสิบห้า นะฮะแล้วก็ สองพันห้าสิบห้า นะครับ สองศูนย์ห้าห้า นะครับ แนวรับ อยู่ที่ หนึ่งแปดหกสาม หนึ่งแปดสองสอง และ หนึ่งเจ็ดหกหก ตามลำดับนะครับ ราคาวันนี้นะครับเปิดมาบริเวณ average point นะครับเปิดมาต่ำกว่า average point เล็กน้อยแล้วก็เด้งขึ้นไปแถว average point แล้วนะฮะ เอามาดูก่อนว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อวานนี้จากที่แม่น้ำตัดขึ้นเหนือเส้นเหลืองนะครับเราดูกันตามเทคนิคเนาะ เขาก็ขึ้นไปแล้วมีการย่อกลับลงมาแม่น้ำนะครับแต่มีการหลุดแม่น้ำลงมารวมถึง ทำท่าจะหลุดเส้นเหลืองแต่สุดท้าย ผมถือว่า กลับขึ้นไปได้นะครับ กลับขึ้นไปได้ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนที่นี้แหละว่าให้ระวังนะครับสำหรับแนวโน้มขาขึ้นแต่แต่มีข้อสังเกตนิดนึงครับว่ามันมาจากแรงข่าวสงครามอ่ะ มันจะเป็นตัวกำหนดเทรนด์ได้ไหมครับ มันจะทำให้เทรนด์เปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกัน ต่อจากนี้นะครับ เอาวิเคราะห์ตามเทคนิคที่เห็นจากภาพระบบก่อนละกันนะฮะ ใน time frame ใน time frame ใหญ่นะครับ time frame สี่ชั่วโมงก็ยังคงเป็น ขาขึ้นอยู่นะฮะมีการลงมาที่แม่น้ำสี่ชั่วโมงแล้วเด้งกลับขึ้นไป ยังให้น้ำหนักไปทางแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเก็บสั้นๆได้นะฮะถ้าไม่สามารถ break average point ได้นะครับ Sto ขึ้นมาเกือบ overbought และกำลังหักลงนะครับ เบื้องต้นมีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อน โดยมีเป้าอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น swing low เดิมเมื่อวานที่เขาลงไปถึงนะฮะ จำได้ไหมครับ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เป็นแนวรับสำคัญที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ แนวรับเส้นทึบนะฮะ เป็นแนวรับระดับมันเลยนะครับ สำหรับคนที่จะดัก sell ใต้ average point ตรงนี้นะครับ หากเขาทะลุ average point ทะลุแม่น้ำขึ้นไป อันนี้ถอยก่อนนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ หนึ่งเก้าสองห้า นะขอผมขยายดูนิดนึงนะครับ ทะลุแม่น้ำนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับ หนึ่งเก้าสองสี่ stop loss ฝั่ง sell หนึ่งเก้าศูนย์ สี่นะครับ ถ้าหากว่าจะ sell ตรงนี้นะฮะ ถ้าทะลุ average point ขึ้นไปได้ ทะลุแม่น้ำขึ้นไปได้ นะครับ sell ถอยก่อนนะระวังนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาทะลุขึ้นไปได้จริง ๆ แล้วอยากจะ buy ตามก็ buy ได้นะฮะ ถ้าเบรกขึ้นไปนะครับ อ่าผมให้เป้าหมายเอาไว้ที่ยอด high เดิมก่อนละกันครับ สำหรับฝั่ง buy นะครับ ถ้าคุณจะ buy follow ตามเมื่อเขา break average point หรือว่า break แม่น้ำเนี่ย อาจจะใช้การหลุด average point หรือหลุดแม่น้ำเป็นจุด stop loss สั้น ๆ ได้นะครับ หรืออยากจะสู้ต่อก็สู้ได้ถึงหลุดเส้นเหลืองนะครับโหแต่ก็ไกลอยู่นะ ประมาณ สามพันห้าร้อย จุด ประมาณ สามพันสี่ร้อย จุดนะครับ เอา stop loss สั้นก่อนละกัน หลุดลงมาใต้แม่น้ำประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า stop loss ฝั่ง buy หนึ่ง เก้าศูนย์เก้านะครับ เดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่แล้ว ผมน่าจะดูเลขผิดหรือเปล่า ฝั่ง sell เนี่ยไม่ใช่หนึ่งเก้าศูนย์สี่นะฮะ stop loss ฝั่ง sell น่าจะต้องเป็นหนึ่งเก้าสองสี่อ่ะ ขออภัยนะครับ จะพูดหนึ่งเก้าสองสี่แหละ แต่ไปพิมพ์หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ในขณะที่ stop loss ฝั่ง buy นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ประมาณนี้นะครับ มองทางหนีที่ไล่เอาไว้แบบนี้นะฮะ แนวโน้มหลักนะครับ อย่าลืมอย่างที่ผมบอกนะครับใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะฮะ วันนี้แนวรับแนวต้านประจำวันเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างมากนะเพราะเขาคำนวณมาจากราคาของเมื่อวานที่วิ่งค่อนข้างไกลนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของราคาเมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงบ่ายนี้ผมอาจจะไม่ได้เอ่อไม่ได้อัปเดตกราฟให้นะครับ น่าจะเป็นหน้าที่ของ แอด บี แอด โฟก นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้มี ต้องช่วยโค้ชเบียร์สอน คลาส sniper ในวันนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวช่วงค่ำนะฮะ น่าจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างวันพบกับโค้ชบีโค้ชโฟกไปได้นะครับ สำหรับเช้านี้ผมต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ